ล่าสุดเห็นแม่นุ่นลงรูปว่าไปเที่ยวไปเที่ยวไหนมาคะ
คือแม่เนี่ยออกจากบ้านแบบทุกวัน
อา
ไม่ว่าจะทำงานเอยหรือว่าจะออกไปช้อปปิ้งใดๆเอยเนี่ยค่ะก็คือออกตลอด
อา
item ที่สำคัญสำหรับแม่เลยก็คือเป้อุ้มเนี่ยมันช่วยชีวิตเราได้เยอะมากเลยคือใส่น้องไว้เนี่ยสองมือของเราก็สามารถแบบหยิบจับทำนู่นทำนี่ได้สะดวกมากบางทีเราเดินไปเนี่ยเขาก็จะหลับไปได้แบบง่าย
ค่ะ อา
ๆเลย
แล้วเทคนิคการเลือกซื้อเป้อุ้มสไตล์แม่นุ่นดูจากอะไรคะ
น้ำหนักเบาและระบายอากาศค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยเวลาเขาอยู่ในเป้ใช่เปล่าเขาอยู่กับตัวเราอะอุณหภูมิของตัวเราอะกับตัวเขาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขามีเหงื่ออึดอัดการที่ได้เป้อุ้มที่มันแบบระบายอากาศได้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้น้องอะสบายแม่ก็สบายไม่ร้อน
อืม อืม อา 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 เห็นตัวที่แม่นุ่นใช้เหมือนแบบมีปุ่ม
ปุ่มสำหรับปรับกดแล้วก็หมุนปรับแบบว่า
อา
สายรัดด้านข้างซึ่งมันสะดวกมากเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งเลื่อนไอ้สายปรับแบบเก่าๆอะเนาะอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบรองเท้ากีฬาเออ
อา อา อาปรับจากด้านหน้าได้เลย
กดปุ๊บใช่เปล่าหมุนปุ๊บมันก็จะดึงปึ๊ดอะพอเราโอเคแล้วเราชอบแบบนี้แล้วเราก็หยุดไว้ที่ตรงนั้นพอเราแบบว่าจะคลายออกอย่างเงี้ยเราก็แค่คลายมันคลายล็อกมันปุ๊บมันก็คลายออกได้ง่ายๆเลยใช้ง่ายสะดวกมากค่ะ
ค่ะ อา อืม